ถัดไปค่ะ ข้อ 3 ข้อ 3 เนี่ย ถ้าพ่อมีหมู่เลือดเป็นแบบนี้ แม่มีหมู่เลือดเป็นแบบนี้ ลูกจะมีโอกาสหมู่เลือดแบบนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะวิธีทำถ้าเอาแบบละเอียดนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ในรุ่นพ่อแม่นะคะ เขียนจีโนไทป์ก่อน อันนี้หมู่เลือดพ่อนะคะ ผสมกับหมู่เลือดแม่ก็คือ ON ใช่ไหมคะ จากนั้นเขียนจีโนไทป์ของพ่อออกมาก่อน ก็เป็น I I A I B I M I N นะคะ อันนี้มียีน2คู่เพราะว่ามี 2 ลักษณะคือระบบหมู่เลือด ABO กับระบบหมู่เลือด MM ส่วนอันนี้ก็จะเป็น I เล็ก I เล็ก แล้วก็ I N I N นะคะ คราวนี้พอมาสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะ พอมาสู่การสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนี่ย ยีนที่เป็นคู่กันต้องแยกออกจากกัน คู่กันคู่แรกของฝั่งพ่อก็คืออันนี้กับอันนี้ก็จะแยกออกจากกัน ฝั่งแม่ก็จะเป็นอันนี้กับอันนี้ก็จะแยกออกจากกัน พอแยกออกจากกันก็แยกเฉยๆค่ะนะคะ ก็จะเป็น I ใหญ่ A ใหญ่ I ใหญ่ B ใหญ่ I ใหญ่ M ใหญ่ I ใหญ่ N ใหญ่ จากนั้นเนี่ยเนื่องจากว่ามันมียีนมากกว่า 1 คู่ มันแยกอย่างเดียวไม่พอนะ ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์มันต้องมารวมร่างกันด้วย ตามกฎการรวมกลุ่มอย่างอิสระ ซึ่งการรวมกันในที่นี้ เนื่องจากว่ามันมีฝั่งละ2เนี่ย ก็ใช้สูตรหน้าหน้าหน้าหลังได้นะคะอ่ะเริ่มเลยนะคะ ก็จะรวมเป็นหน้าหน้าก็คือ I A I M นะคะ หน้าหลังก็คือ I A I N หลังหน้าก็จะเป็น I B I M และสุดท้ายก็จะเป็น I B ไปกับ I N เซลล์สืบพันธุ์ฝั่งพ่อเนี่ยจะมีเยอะหน่อยนะคะ คือมีทั้งหมด 4 แบบ แต่พอมาดูเซลล์สืบพันธุ์ฝั่งแม่ มันมียีน2คู่ก็จริง แต่ว่ามันเป็นโฮโมไซกัสทั้งหมดนะมันเหมือนกัน เมื่อมันเหมือนกันเราไม่แยกเราเอามาเลยเนาะ เนี่ยเราเอามาเลย อันนี้ก็เหมือนกันไม่แยกเอามาเลย ก็จะได้เป็น I เล็ก I N เซลล์สืบพันธุ์ฝั่งแม่เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีการรวมกันอีก เพราะมันมีแค่นี้ เราก็จะจับผสมกันนะคะ การจับผสมกันก็คือ เราก็จะเอาตัวนี้นะคะ ไปจับคู่กับตัวนี้ ก็จะได้ตัวที่1ออกมา เอาตัวนี้ไปจับคู่กับตัวนี้ได้ตัวที่2มา เอาตัวนี้ไปจับคู่กับตัวนี้ได้ตัวที่3มา เอาตัวนี้ไปจับคู่กับตัวนี้ได้ตัวที่4ออกมาอ่ะเรามาจับคู่กันเลยนะ อันนี้รุ่นลูกนะคะ โอเค เริ่มเลยนะคะ ตัวแรกจับคู่กันก็จะได้เป็น I A I เล็กนะคะ I M I N ตัวที่2จับคู่กันก็จะเป็น I A I เล็ก I N I N ตัวที่3จับคู่กันก็จะเป็น I B I เล็ก I M I N และตัวสุดท้ายก็จะเป็น I B I เล็ก I N I N ซึ่งตัวที่เราสนใจเนี่ยก็คือตัวนี้นะคะ เท่านั้น เพราะว่าเขาถามว่าโอกาสที่จะได้ลูกหมู่เลือด B และ N นะคะ คนนี้ก็คือหมู่เลือด B N พอดี ซึ่งมีโอกาสเท่ากับ 1 ส่วนด้วยทั้งหมดก็คือ 4 หรือ 25% นะคะ คราวนี้มีวิธีลัดไหมทำไมมันยาวเหลือเกินนะคะ ก็มีวิธีลัดก็คือว่าเราจะดูทีละคู่ค่ะ ก็คือดูตามปากกาสีเหลืองของครูนะ เราจะเอาคู่นี้ผสมคู่นี้นะคะ แล้วก็จะเอาคู่นี้มาผสมคู่นี้อย่างนี้นะคะ ก็คือ IA IB ผสม I เล็ก I เล็ก โอกาสนะคะที่จะได้เป็นหมู่เลือด B ใช่ไหมคะ เพราะเขาถามเจาะจงไง โอกาสที่จะได้เป็นหมู่เลือด B ก็จะต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม โอกาสที่จะได้อันนี้คือเท่าไหร่จากพ่อแม่แบบนี้นะคะคำตอบก็คือ1/2ถูกไหม บางคนตามไม่ทัน ถ้าตามไม่ทันก็คือดูอย่างนี้ค่ะ อันนี้โอกาสที่จะให้ I เล็กก็คือ1นะ โอกาสที่จะให้ I เล็กก็คือ1ใช่ไหมคะ อันนี้โอกาสที่จะให้ B ให้ตัวนี้นะคะก็คือ1/2ถูกไหม คราวนี้ก็เอา2อัน เอาโอกาสของมัน2อันนะมาคูณกัน1/2คูณ1/1ก็เท่ากับ1/2ดังนั้นโอกาสตรงนี้ก็คือ1ส่วน ต่อมาดูอีกคู่หนึ่งค่ะ ก็คือคู่ IM IN ผสมกับ IN IN โอกาสที่จะเป็นหมู่เลือด N ก็ต้องเป็น N ทั้งคู่อย่างเงี้ย คือเท่าไหร่ ก็ดูทีละคู่เหมือนเดิม ฝั่งเนี้ยยังไงก็ให้ IN ใช่ไหม ซึ่งโอกาสคือ1/1ฝั่งเนี้ยจะมีโอกาสให้ IN ตัวเนี้ยอยู่ที่1/2ก็เหมือนเดิมเอาโอกาส2อันนี้คูณกัน ก็จะได้เป็นโอกาสของก้อนข้างหลังนี้ก็คือ1/2เหมือนเดิม คราวนี้รวมโอกาส2อันนี้รวมกันนะคะ โดยการคูณก็จะได้เป็นโอกาสที่จะเป็น IB I เล็ก IN IN เท่ากับ1/2คูณ1/2เท่ากับ1/4หรือ 25% ซึ่งทำวิธีลัดก็ได้ทำวิธีเต็มก็ได้นะคะ ที่สำคัญคือหนูต้องเขียนจีโนไทป์รุ่นพ่อรุ่นแม่ให้ถูกเนาะ อ่ะ โอเค